อยากจะชนะกันทั้งนั้น มีใครไม่อยากชนะมั้งคุณแซม
ก็ ทุกคนต้องการ ต้องการชัยชนะนะทุกคนต้องการ
อ่า
แต่ชัยชนะเนี่ยมันต้องเออมันต้องชนะทั้งสองฝ่ายมันต้อง
ทุกคน อ่า
ต้องวินวินนะต้องชนะทั้งสองฝ่าย
ต้องวินวินเพราะจริงๆเนี่ย
เออ
ไอ้คำว่าชนะเนี่ยมันเหมือนว่าทุกคนเนี่ย คำว่าชนะเนี่ยมันเหมือนการแข่งขันกันนะ เหมือนเกมกีฬา มันเหมือนมีแพ้มีชนะแต่เมื่อมีผลประโยชน์ขึ้นมาเนี่ยไอ้ชนะเนี่ยมันเข้าไปสู่กระบวนการศาลนะ ทุกคนเนี่ยมันล้วน ตั้งตัวเองเป็นโจทก์ทั้งนั้นเลย ไม่ไม่มีใครตั้งตัวเองเป็นจำเลยนะ มีแต่ทุกคน ตั้งตัวเอง เป็นโจทก์ทั้งนั้นเนี่ย นะจะเอาชนะค้าค้าน กูต้องชนะ นะ แต่ผมเนี่ยผมบอกได้เลยผมเนี่ยเป็นจำเลย ผมเนี่ยพยายาม ก็เรียกปลดโซ่ตรวนพันธนาการของผมเนี่ย ที่มันลายล้อมอยู่รอบตัวผมเนี่ยทุกอย่าง ใช่ไหมทั้งร่างกายทั้งสุขภาพทั้งอะไรทำไมมันเสื่อมทรุดมันเสื่อมโทรมมันอะไรพวกนี้ไอ้นี่คือพันธนาการ นี่คือโซ่ตรวน ไอ้การที่ผมเขียนไว้เข้าถึงสังขารเข้าใจสังคม เพราะสังขารเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ไอ้ชั้นของ ที่เขากำหนดว่ามึงเนี่ยสังขารมึงเนี่ยพออายุแค่นี้มึงสังขารมึงก็ต้องอยู่ในระดับเนี่ย มันไม่มีทางฝืนสังขารไปได้หรอก อายุเจ็ดสิบ ไอ้สภาพคนอายุเจ็ดสิบเนี่ยมันก็จะต้องกินอาหารที่เขากำหนดไปตามตำรา แม้กระทั่งการออกกำลังกาย อ่ะการหลับการนอนอะไรพวกนี้ จริงๆเนี่ยการพักผ่อนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไอ้นี่ไงที่ที่คนเรา พักผ่อนเยอะๆเนี่ยกำลังวังชาจะได้ สดใส ความคิดความอ่านจะได้ เขาเรียกทะลุทะลวงแต่จริงๆเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่นะ เรากำลังถูกกล่อมให้เชื่อ ในระบบของเลเวลคือชั้นของสังขารเนี่ย เพราะเขากำหนดให้เราแก่เราก็ต้องแก่ไปตามอายุไข อ่ะ ไอ้นี่แหละสังขารเนี่ยมันชัดเจนแล้วเพราะเขาถูกกำหนดไว้แล้วมันกำหนดไปตามเงื่อนไขของการเวลา นะไอ้เวลาเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดแล้วเราก็นับอยู่ตลอดเวลาว่าเออกู ปีนี้กูอายุเท่าไหร่แล้ววะ ปีหน้ากูก็แก่ไปอีกแล้ว อ่ะเนี่ยอยู่อีกแค่ สองเดือนเนี่ย มันก็เข้าปีหน้าแล้วกูแก่ไปอีกปีแล้ว เพราะทุกคนมันนับเวลาแก่ทั้งนั้น แล้วทุกคนมันก็นับเวลาตายกันทั้งนั้น มันมีใครมั่งอ่ะที่ที่คิดว่าไอ้ความตายมันไม่มีอ่ะ มันมีใครคิดออก
ไม่มี
<laughs> เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนมันมันยอมรับไง ทุกคนไม่ฝืนสังขาร เพราะทุกคนไม่ลุกมาสู้ ไม่ลุกมาสู้หรอกว่า ไอ้สังขารเมื่อถูกกำหนดว่าต้องถึงเวลาแล้วนะเออ มึงต้องตายเนี่ยทุกคนก็เลยเตรียมตัวตายหมดเลย เหมือนในหนังเรื่องสัปเหร่อ บางคนไม่อยากตายแต่ก็ต้องตายเพราะอะไรมันตายก่อนอายุเพราะว่ามันแย่ง แย่งกันทำมาหากิน นะแล้วโดยเฉพาะแย่งกันก็เรียกแย่งกันบริโภค แล้วโดยเฉพาะไอ้สิ่งที่มันทำให้ทุกคนเนี่ยแก่ไวตายไวมันเป็นเรื่องของอาหารทั้งนั้นนะใช่ไหมคุณแซม
ใช่อาหารนี่แหละมันทำให้เราเสื่อม แต่นี่ปัญหาว่าทุกคนเนี่ย ที่ว่ามาไม่สู้สังขารไม่ไม่เอาไม่ยอมชนะไม่ยอมสู้สังขารนะเพราะทุกคนไม่รู้ว่าจะสู้ยังไง
อ่า
เอ้ยไม่รู้ทำยังไง
อ่า
แล้วกูจะทำยังไง กูคิดได้แต่ทำไม่ได้โอ้โหเมื่อก่อนนี่คิดปุ๊บทำได้ปั๊บเดี๋ยวนี้คิดแล้วทำไม่ได้
เพราะ คิดแล้วฝ่อ
อ่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้
คิดแล้วฝ่อนะเออคิดแล้วฝ่อเพราะ
เออมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ แล้วจากนั้นแล้วแล้วกูจะสู้อย่างไงวะแล้วทุกคนก็คิดนะผมว่ามีหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราต้องแพ้สังขารแล้วเราสู้มันไม่ได้
อ่า เออนี่
แต่ก็มีคำถาม
นี่มันมันเป็น
สู้มันอย่าง
มันเป็นในปัญหาแล้วก็เป็น เป็นสิ่งที่เป็น คำถามเหมือนกำปั้นทุบดินนะ เหมือนกำปั้นทุบดินทุบไปเราเจ็บ พอทุบไปเราเจ็บ
อืม ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญ
อ่า
สำคัญสำคัญสำคัญ
เออพอพอทุบไปเราเจ็บ
เนี่ยต้องทำความเข้าใจตรงนี้
พอเรานั่นปุ๊บพอทุบไปเราเจ็บ เออไอ้เจ็บเนี่ยมันได้อะไร ต้องถามคุณแชร์ว่าเจ็บแล้วได้อะไร นี่ไงกำลังตั้ง กำลังผมก็กำลังไอ้นี่กันเลยก็ตั้งโจทย์ถาม แล้วก็กำลังสาธยาย
อืม
เพื่อให้หลุดหลุดจากอะไรแล้วอ่ะพันธนาการ คือมันเป็นกำปั้นทุบดินนะผมถามว่า พอ
คำว่ากำปั้นทุบดิน
ปั้นเนี่ยไปทุบดินแล้วกำปั้นเราเนี่ยพอทุบไปเรา เราเจ็บแล้วเราเราเราเกิดอะไรขึ้น
ทุบดินอาจจะไม่เจ็บก็ได้
ไม่มันเจ็บอยู่แล้ว <laughs> มัน
อ้าว
มัน มันเจ็บอยู่แล้วแหละ
คือมันทุบคำว่ากำปั้นทุบดินในหมายความว่า ทุบไปที่ไหนมันก็ถูกหมดอ่ะ มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไม่ได้ทุบถูกดิน
ไม่ มันมันทุบจริงๆมันปัญหาตรงนี้มันทุบจริงๆมันทุบจริงมันไม่ใช่ว่า
เออ อืม
เราบอกว่าไอ้ดินเนี่ยมันมันก็อยู่ในอากาศธาตุอ่ามันอยู่ในนู้นในนี้มันอยู่ไปทุกที่ไม่ใช่หรอก มันเป็นกำปั้นที่ ทุบไปที่ดินเลย อ่า
อ่าอ่าสมมติว่าทุบไปแล้วเจ็บ
อ่ามันเจ็บอยู่แล้วเจ็บมันให้อะไร
นะเจ็บแน่นอนเจ็บมันมันเจ็บมันก็ต้องจำ
อ่า
ถ้าอย่างน้อยเจ็บมันเออเว้ยมันทุบแล้วเจ็บเว้ย
เจ็บต้องจำเพราะถ้า ถ้าถ้าจำนี่แสดงว่าเราเป็นจำเลยแล้ว
เออมันก็ต้องจำว่าเออ
จำนี่เป็นจำเลยแล้วนะ
ก็เจ็บทุบแล้วเจ็บเออ
เรายอมรับความเป็นจำเลยแล้วนะเราแก้ตัวไม่ได้เลยนะ
เออ เออนั่นน่ะสิ
เออเห็นไหมเราแก้ตัวไม่ได้เพราะเราเจ็บอะ
สมมติสมมติว่าทุบแล้วเจ็บอ่ะสมมติทุบแล้วเจ็บ
เจ็บแล้วเราจำเราต้องรู้สึกนะ พอรู้สึกเนี่ยเออเข้าใจแล้วเว้ยเออ
ตอนตอนจำมันรู้สึกอ่ะพอรู้สึกมันก็จำไปแล้ว
ไม่เราเราต้องไอ้นี่นะเราต้องหลีกเลี่ยงจำอ่ะเพราะจำเนี่ยมันกลายเป็นเราถูกพันธนาการอยู่ในกรงเลยนะ พอเรารู้สึกโอ้ไอ้นี่นี่ไอ้คำว่ารู้สึกนี่ ไอ้คำว่ารู้สึกเนี่ย นี่คือการที่ทำให้เราเนี่ย ลุกขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ย กูยอมแพ้ไม่ได้แล้วเว้ย มันเหมือนเนี่ยเรารู้สึกเลย เรารู้สึกเลยว่าโอ้ไอ้สิ่งตรงเนี้ย เราเคยรู้สึก กับอะไรบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยนะ
ตอนอายุ ตอนอายุเรา วัยทีน แล้วอายุยี่สิบกว่าเนี่ยเรารู้สึกอะไร รู้สึกอารมณ์นะ อารมณ์มันมีไง เพราะอารมณ์มันมีอารมณ์สุขมันมาไอ้นี่มันอารมณ์สุขขึ้นเลยเห็นไหมว่า เราแทนที่จะเจ็บแล้วเราก็จำไม่ใช่ พอไปปุ๊บเรารู้สึกโอ้มันมันหวนไปคิดถึง เออภาพอดีต ภาพอดีตเนี่ยมันรู้สึกว่าโอ้มันมันทำให้สดใสซาบซ่าเว้ย เราเคย เราเคยไปเที่ยวไหนมา เราเคยสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติแบบไหนเออเราเคยเขาเรียก เอาง่ายๆเราเคยมี เขาเรียกเพศสัมพันธ์กับใคร อ่า ไอ้สิ่งตรงเนี้ยมันให้ความรู้สึกเลยแล้วไอ้ความรู้สึกตรงเนี้ยโอ้ไอ้ศึกนี่มันไม่ธรรมดา เราไม่ได้ศึกหรอนะ พอไอ้ศึกตรงนี้ปุ๊บโอ้โหมันไอ้นี่ไงไอ้ความความเจ็บความจำเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเข้าสู่สังขาร สังขารที่ร่วงโรยเพราะเรายอมรับไง แต่พอศึกปุ๊บเนี่ยโอ้โหแล้วรู้สึกเนี่ยไอ้ศึกตรงนี้มันไม่ธรรมดานะ ศึกมันไม่ธรรมดานะมันศึกอารมณ์นะ แล้วถ้าเป็นอารมณ์รักร่วม อารมณ์ร่วมรักโอ้โห ไอ้เรื่องนี้มันอารมณ์ร่วมรักแม้กระทั่งธรรมชาติ มันก็ทำให้เรา มีความสดใสซาบซ่ามันเหมือนนะ เรามองไปเห็นอดีตแล้วเราเข้าใจอดีต มันทำให้เรา refresh ขึ้นมาทันที มันเหมือนเรา start up ความรู้สึกเราขึ้นมาทันที ไอ้นี่ไง ไอ้นี่ผมกำลังพูดต่อหน้าศาล เออต่อหน้าศาลเลยว่าทุกคนเนี่ยไอ้ที่เหยาะจะชนะชนะแล้วมันไม่ชนะจริงไง
มัน มัน มันก็เหมือนดูหนังโรแมนติกหรืออีโรติกอะไรพวกนี้นะ
นั่นแหละเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะเราตีความภาษาไทยไม่แตก ทุกคนอยากจะเอาชนะทุกคนอยากจะเป็นโจทย์ แต่พอที่สุดอยู่ต่อหน้าศาลเนี่ยมันแพ้สังขารไงแล้วก็แพ้อารมณ์ พอศาลตัดสินปุ๊บอารมณ์อารมณ์เสื่อมมันมาทันที จากไอ้ที่เป็นโจทย์มันกลายเป็นจำเลยเนี่ย โอ้ยกู กูว่ากูน่าจะชนะแต่กูแพ้แล้ว เพราะอะไรเพราะทุกไอ้การที่จะเอาชนะเนี่ย ที่จะเอาชนะศาลเนี่ยมันไม่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ เพราะไอ้ศาลเนี่ยมันเป็นสื่อ และไอ้สื่อเนี่ยมันเป็นทางด้านอารมณ์ ผมถึงพูดเนี่ยว่าไอ้กำปั้นทุบดินเนี่ย <laughs> ถ้าเราบอกเจ็บมันเจ็บแน่ๆแหละ อ่าถ้าเจ็บแล้วจำเนี่ยไอ้อย่างนี้แน่นอนเรายอมรับสังขารว่าโอ้ เพราะว่าอะไรยิ่งแก่เนี่ย มันไอ้นี่ไง มันไม่เด้งดึง นะเซลล์ผิวเราก็ไม่เขาเรียกว่าเซลล์ผิวเราไม่แข็งแรง พอทุบไปเนี่ยมันถึงกระดูกมันร้าวไปหมดเลยแขนเขินมันร้าวไปหมดโอ้มันปั๊บ เข้าไปในหัวใจเลย เห็นหรือยังแล้วว่ามันไม่มันมีอิทธิพลไม่ธรรมดานะ แซมไอ้เรื่องพวกนี้มันมีอิทธิพลไม่ธรรมดาแล้วในเมื่อคนเราเนี่ยอายุเยอะ โอ้โหมัน แปรปั๊บแปรปั๊บเนี่ยไว แต่เราเนี่ย จะเข้าใจไอ้นี่เนี่ยคือเข้าใจและเข้าถึงสังขารนะ